สิบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองทรงซิ่งวัยรุ่นชอบนะคะ รุ่นนี้เอาไปแต่งซิ่งนี่อย่างหล่อเลยทีเดียวนะคะ ราคาประหยัดค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถเดิมโรงงานเลยทีเดียวค่ะ เชฟโรเลตตาหวานนะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบ ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ เอกสารชุดโอนมีครบนะคะ ภาษี หกแปด ราคาตัดเงินสดแบบตามสภาพนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องเกียร์ดี รถเดิมโรงงานค่ะ ใช้งานได้ปกติ แต่พอรถอายุเริ่มเยอะแล้วนะคะ จึงต้องบอกว่าตามสภาพนะคะ ท่านใดที่ถูกใจคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อนัดดูรถกันได้นะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรใส่ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้แอดมินต้องขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กดไลค์ กดติดตามช่องกันไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถราคาประหยัดในแต่ละวันนะคะ สวัสดีค่ะ